EP ที่แล้วนะครับ เราพาไปเที่ยวเดอะมอลล์ท่าพระพร้อมกับสวนน้ำลอยฟ้าแห่งแรกของไทย มา EP นี้ครับเราจะพาไปเที่ยวสวนน้ำลอยฟ้ากันต่อ แต่คราวนี้ขอ move จากท่าพระมาบางแคกันแน่นอนครับว่าทำไมถึงเป็นบางแค แน่นอนครับว่าอยู่ในละแวกแถวๆฝั่งธนบุรีครับ เพราะว่า ตอนนั้นเดอะมอลล์ขยับขยายอาณาจักรครับ ห้างสรรพสินค้าที่ถือได้ว่า ได้รับความนิยมมาอย่างมากมายจริงๆก่อนหน้าที่จะเปิดสาขา2สาขาดังกล่าวนะครับ สาขาบางแคกับบางกะปิเนี่ยก็มีอีกหนึ่งสาขาที่เปิดในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันคือปี 2534 นะครับนั่นคือสาขาเดอะมอลล์งามวงศ์วานซึ่งเป็นสาขาแรกของฝั่งนนทบุรี 3 ปีถัดมารับจะเปิดในสาขางามวงศ์วานครับ ปี 2537 คือปีสำคัญของเดอะมอลล์ครับ กับการเปิดตัว 2 สาขาพร้อมกัน ในวันเดียวกัน และก็ theme park ของทั้งตัวห้างแล้วก็สวนน้ำสวนสนุกของสาขานี้ต้องบอกกันเลยนะครับว่า ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างหลุดเข้าไปดังอยู่ในเทพนิยายได้เลยนะครับแน่นอนครับเรากำลังพูดถึง Fantasia Lagoon ครับแต่ว่า EP นี้เราจะเจาะกันที่สวนน้ำครับเป็นสวนน้ำที่ยังคงเปิดให้บริการและเปิดมาอย่างยาวนานจนถึงวันนี้ 27 ปีแล้วนะครับสำหรับ Fantasia Lagoon ซึ่งล่าสุด Fantasia Lagoon ก็ ปรับโฉมใหม่ครับเป็นแบบ beach resort แล้วก็มีการอัปเกรดเพิ่มความเปลี่ยนแปลงหลายอย่างที่ดูเขาเรียกได้ว่าเจาะกลุ่มตลาดครอบครัวมากขึ้น จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวกันใน EP นี้ครับ 5 สิงหาคม 2537 คือวันแรกของการเปิด 2 สาขาใหม่ของเดอะมอลล์ครับนั่นก็คือเดอะมอลล์บางแคและเดอะมอลล์บางกะปิทั้ง 2 สาขานี้แน่นอนครับว่ามีจุดเด่นที่น่าสนใจคือความเป็น อภิมหึมาอาณาจักรแห่งใหม่ของทุกคนในครอบครัวภายใต้คอนเซปต์ เขาเรียกว่า Forest and Fairy Tales Forest ในที่นี้ก็คือยกบรรยากาศของความเป็นป่า สิงสาราสัตว์ต่างๆเนี่ยมาไว้ที่ ห้างนี้แบบจัดเต็มนะคะโดยเฉพาะตัว บรรดาสรรพสัตว์ต่างๆเนี่ย เขาไม่ได้ขนมาจริงๆนะครับเขาตกแต่งออกแบบมา เขาเรียกว่าทำโมเดลต่างๆเหมือนเป็นสัตว์จริงๆนะครับเพียงแต่ว่าไม่ได้ขนเอาสัตว์มาจริงๆมาไว้ในห้างนะครับไม่งั้นแล้วก็วุ่นวายแน่นอนนะครับแต่ว่า ตกแต่งสวยเลยทีเดียวนะครับนอกเหนือจากนี้ ในส่วนของ part ที่เป็น สวนสนุกในร่มFantasia Village เนี่ยก็ถูกตกแต่งออกแบบให้เป็นดีไซน์ของความเป็นเทพนิยาย fairy tale สดใสโดนใจคุณหนูๆนะครับพูดง่ายๆว่าขึ้นไปชั้น 4 นะครับ ชั้น 4 ของตัวห้างเนี่ย เหมือนเราหลุดเข้าไปอยู่ในอีกโลกใบหนึ่งที่เต็มไปด้วยสีสันของเมืองแห่งเทพนิยายได้เลยทีเดียวนะครับ ส่วนอีกหนึ่งไฮไลท์เด็ดของเดอะมอลล์บางแคและเดอะมอลล์บางกะปินะครับคงหนีไม่พ้นสวนน้ำลอยฟ้าที่มีพื้นที่มากที่สุด แล้วก็ใหญ่ที่สุดในประเทศครับนั่นก็คือ Fantasia Lagoon ครับ ซึ่งสวนน้ำลอยฟ้าแห่งนี้นั้น การออกแบบนะฮะแน่นอนครับว่า เป็นการออกแบบในสไตล์ของเกาะเขาเรียกว่าเกาะลึกลับแห่งหนึ่งนะครับ มีเขาเรียกว่ามีเกาะโจรสลัด มีเรือโจรสลัด มีการผจญภัยต่างๆมากมาย ทั้งหมดทั้งมวลจะเกิดขึ้นณที่แห่งนี้ครับ เป็นดินแดนที่คุณหนูๆหลายคนจะได้สัมผัสกับความชุ่มฉ่ำความสดชื่น และเรื่องราวความมหัศจรรย์ผ่านตำนานเทพนิยายที่มีเหล่าผู้กล้า มาต่อสู้เพื่อกู้ดินแดน Fantasia Lagoon ให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งนะครับ นี่คือคอนเซปต์ของ Fantasia Lagoon ในช่วงแรกๆนะครับที่เปิดตัวใหม่ๆเลยนะฮะ Fantasia Lagoon นั้นนะครับถือว่าเป็นโครงการใหญ่ของเดอะมอลล์บางแคและเดอะมอลล์บางกะปินะครับที่ เขาเรียกว่าทุ่มงบกว่าพันล้านครับเพื่อเนรมิต ชั้นเขาเรียกว่าชั้น 4 ชั้น 5 เนี่ยของตัวห้างเนี่ยให้เป็นสวนน้ำลอยฟ้าขนาดยักษ์นะครับที่มีพื้นที่การใช้สอยแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆมากมายเนี่ยอยู่ในนั้นเพียบเลยนะครับ จุดเด่นของ สวนน้ำลอยฟ้า Fantasia Lagoon แน่นอนครับมีหลากหลายโซนด้วยกัน หลักๆที่น่าสนใจก็คือ ถ้าใครขึ้นมาชั้น 4 ของตัวห้างเดอะมอลล์บางแคหรือบางกะปิเนี่ย คุณจะต้องเจอกับจุดจำหน่ายบัตรทางเข้า ซึ่งจะอยู่ตรงหน้าทางเข้าประตูของ ตัว โซนโซนสวนเอ้ยโซนสวนเอ้ยขออภัยครับโซนสวนน้ำลอยฟ้านะครับ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยในเรื่องของ เคาน์เตอร์จำหน่ายบัตรนะครับบัตรราคาก็ไม่แพงมากครับ ถ้าเป็นเด็กก็ประมาณ100 บาทราคาประมาณ 100 บาท แต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่หน่อยขึ้นมาหน่อย ผู้ใหญ่ถ้าเป็น up size ที่เป็นผู้ใหญ่หน่อยมาหน่อยก็ 200 บาทนะครับ พอซื้อบัตรที่จุดจำหน่ายบัตรเสร็จปั๊บ ก็ใช้เป็นตั๋วใบเนี้ยทางผ่านเข้าสู่สวนน้ำลอยฟ้านะครับ ที่จะพาคุณเข้าสู่ความสนุกในแบบของเกาะมหัศจรรย์หรือบีชรีสอร์ทในยุคปัจจุบันนี่แหละที่มีการตกแต่งปรับโฉมใหม่ให้เป็น Fantasia Lagoon ที่ สนุกกันได้ทั้งครอบครัวนะครับแต่ละโซนของ Fantasia Lagoon ก็แบ่งเป็นดังนี้นะครับ ถ้าเป็นโซนซ้ายสุดของ ตัวเนี้ยตัวห้างเนี่ยตัวที่เป็นชั้น 4 เนี่ยก็คือ Fantasy Fountain หรือ น้ำพุมหัศจรรย์ เป็นน้ำพุที่มีหลากหลายสีสันนะครับ สีแดงเอ้ยสีเขียวสี ฟ้าสีแดงนะครับ ก็คือจะมีรูปทรงที่เป็นรูปเห็ดนั่นแหละ แต่ว่าเวลา พ่นน้ำพุออกมาก็จะแบบ สดสีสันสดใสนะครับ แล้วก็ส่วนนั้นตรงนั้นส่วนนั้นเนี่ยแน่นอนครับ ใครที่ไม่ชอบอะไรที่แบบสไลเดอร์ก็สามารถมาเล่นตรงส่วนนี้ได้นะครับสำหรับโซนในฝั่งซ้ายสุดของ Fantasia Lagoon นะครับ ถัดมาก็จะเป็นซุ้มที่นั่งก็จะมีซุ้มที่นั่งตามจุดต่างๆนะครับ ขยับมาหน่อย โซนที่เป็นเลข 13 กับเลข 9 ครับ เลข 9 เขาเรียกว่า Mystery Island เกาะปริศนา นะครับ โซนนี้แน่นอนครับ จะชวนทุกคนเข้ามาค้นหาความลับที่ซ่อนอยู่ใน เกาะนี้นะครับ โดยมีเครื่องเล่นที่น่าสนใจนั่นก็คือ เทวรูปอุโมงค์เทวรูปที่มีรูปปากมีคนรูปอ้าปากนั่นแหละนะครับ ตัวรูปอ้าปากเนี่ยจะถูกทำสไลเดอร์ให้เหมือนลงมาสู่พื้นครับ <laughs> ลงมาสู่น้ำนั่นแหละ ลงมาสู่พื้นน้ำนั่นแหละนะครับ ซึ่ง จุดนี้แหละจะเป็นที่ชื่นชอบของใครหลายคน เพราะว่า เป็นการเขาเรียกว่าเป็นอารมณ์แบบการผจญภัยนั่นแหละ หาขุมทรัพย์ต่างๆพอออกจากถ้ำปุ๊บก็ต้อง ล่อลงมาใต้น้ำนะครับ นอกเหนือจากนี้ก็จะมีเครื่องเล่นใหม่ที่เพิ่มขึ้นมานะครับนั่นก็คือ เครื่องเล่นที่มีทั้งสไลเดอร์เล็กๆ มีอุโมงค์มีต่างๆ แล้วก็ที่เป็นไฮไลท์คือ แท้งน้ำครับเขาเรียกว่าถังน้ำมหาสนุกครับถังน้ำมหาสนุกก็คือ จะมีการเติมน้ำที่อยู่ข้างบนครับ เติมน้ำให้เต็มก่อน เมื่อเติมน้ำเต็มปั๊บ เวลาจะเทเขาไม่ได้เทแบบเร็วเลยนะฮะเขาจะเทแบบช้าๆช้าๆแล้วลงมาใส่ ตุ้ม ต่อหน้าผู้คนที่ อยู่แถบๆนี้แหละ จุดนี้แหละครับ ทุกคนจะสนุกสนานเฮฮามาก ถ้าเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์นะครับโหรับรองเลยครับว่า สนุกสนานกันเลยทีเดียว ถัดจากเกาะมหัศจรรย์มาสู่อีกหนึ่งโซนครับ นั่นก็คือโซนที่เรียกง่าย ๆว่าPirate Cove หรืออ่าวโจรสลัดน้อยนะครับ แน่นอนครับก่อนจะถึงเรือโจรสลัดจะต้องผ่านเข้า ภูเขา ภูเขาไฟครับถ้ำภูเขาไฟ ซึ่งตรงถ้ำภูเขาไฟเนี่ย จะมีขุมทรัพย์ของโจรสลัดซ่อนอยู่ ฟังดูตื่นเต้นตื่นเต้นนิดนึงนะฮะ ตรงนั้นก็สามารถถ่ายรูปได้ใครมีมือถือก็สามารถถ่ายรูปเก็บความทรงจำดีๆที่อยู่ใน ถ้ำในนี้ได้นะครับ แล้วก็สมัยก่อนนะครับ หลายคนยังไม่เคยเผื่อใครยังไม่รู้ใครเกิดไม่ทันนะฮะ สมัยก่อนที่ Fantasia Lagoon เปิดใหม่ๆเนี่ย ตรงที่เป็นภูเขาไฟเนี่ย มันสามารถพ่นไฟและพ่นน้ำได้นะครับ พ่นไฟก็คือไฟจะลุกแบบฟู่ อารมณ์แบบ ดูคอนเสิร์ตใช่ไหมแล้วก็จะมีไฟฟู่ขึ้นมา อันนี้ก็จะเช่นกัน แล้วก็จะมีพ่นน้ำแบบ ฟู่เหมือนแบบ เวลาเล่นสงกรานต์ ฟู่ ยิงจากตรงนั้นมานะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิมมิคเก๋ๆในตอนนั้นนะครับใครที่เกิดทันในช่วงเวลานั้นแล้วไปอยู่ในโซนที่เป็นถ้ำภูเขาไฟถ้ำโจรสลัดเนี่ยโอ้โห มีความสุขมากเลยเมื่อออกจากถ้ำภูเขาไฟแล้วก็ภูเขาโจรสลัดนะครับก็จะเข้ามาสู่นี่ครับ เรือโจรสลัด เรือโจรสลัดตรงนี้แหละครับตั้งตระเด่นงาตรงกลางสระเลยแล้วระหว่างนั้นก็จะมีสไลเดอร์ต่างๆครับโซนที่เป็นหมายเลข5นะครับเขาเรียกว่า Slider Tower เป็นหอคอยสไลเดอร์นะครับหอคอยนี้มีหลากหลายรูปแบบนะครับซึ่งแต่ละสาขาทั้งในส่วนของบางแคบางกะปิรวมถึงงามวงวานแล้วก็โคราชเนี่ยตรงหอคอยเนี้ยรูปทรงไม่เหมือนกันนะครับแต่สิ่งที่เหมือนกันที่สุดคือมันลงน้ำนั่นแหละ <laughs> ง่ายๆเองนะครับ แล้วก็ แน่นอนอันนี้พูดถึงหอคอยหอคอยนี้สามารถเล่นได้ทั้งแบบมีห่วงแล้วก็ไม่มีห่วงนะครับอันนี้เหมาะมากเลยใครที่ว่ายน้ำไม่เป็นก็สามารถใช้ห่วง ในการสไลด์ลงมาได้แต่ถ้าใครว่ายน้ำเป็นก็สไลด์ลงมาได้เลยยิ่งความสูงยิ่งเพิ่มความสูงมากเท่าไหร่เอาง่ายๆขออภัย ยิ่งอยากได้ความสูงมากเท่าไหร่ ก็เลือกที่สูงๆไปได้เลยนะครับเพราะว่าเมื่อคุณขึ้นหรือขึ้นขั้นไหนก็แล้วแต่คุณจะได้เห็นมองวิวบรรยากาศ รอบๆตัวห้างนะฮะที่เป็นแบบบรรยากาศมีขับรถยนต์ผ่านไปผ่านมา แน่นอนถ้าเป็นสาขาบางแคก็จะเห็นรถราแบบติดบ้างไม่ติดบ้างอยู่แถวๆนั้นตรงนั้นนะครับแล้วก็จะเห็นบรรยากาศวิวรอบๆเส้นของบางแคกาญจนาภิเษกแล้วก็ ทางที่จะไป เส้นนครชัยศรีปิ่นเกล้านะครับถ้าเป็นสาขาบางกะปิก็จะเห็น ทางด่วน มีรถมีเห็นรถยนต์ขึ้นทางด่วนไปไปมามาแล้วก็ได้เห็นบรรยากาศ รอบๆของฝั่งบางกะปิลาดพร้าวนะครับ ถ้าเป็นงามวงวานก็จะเห็นบรรยากาศรถติดนะครับรถติดรถติดแล้วก็รถติด <laughs> ตรงย่านนั้นนะครับผมไม่ต้องพูดเยอะนะครับเพราะว่าฝั่งย่านงามวงวานเนี่ยรถติด number one มานานแล้วนะครับ โซนต่อไปครับนั่นก็คือโซน Magic Jungle ป่ามหัศจรรย์ ถัดมาจากหอคอยสไลเดอร์ก็จะเป็นป่ามหัศจรรย์นี่แหละก็จะเจอกับเจ้ากบเอยมีช้างมี สรรพสัตว์ต่างๆนะครับคอยแหวกว่ายให้กับทุกคนได้มาสนุกสนาน เจอกันนะครับแล้วก็จะมีจุดสไลเดอร์ให้เล่นๆกันด้วยนะครับแต่ทุกสิ่งทุกอย่างในส่วนของโซนทางที่เป็น อ่าวโจรสลัดกับ อ่าวโจรสลัดนะฮะแล้วก็เกาะปริศนาเนี่ย จะเป็นสระวนครับสามารถไปหลายฝั่งได้แล้วก็จะมีจุดเขาเรียกว่า ตัวถังน้ำเทลงมาได้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งใครยังนึกภาพไม่ออกว่าถังน้ำที่เวลาเทยังไง มีภาพประกอบมาให้ดูเราไปดูกันได้นะครับแล้วก็ ในส่วนของแผนผังของ Fantasia Lagoon ตรงนี้มันจะมีจุด เขาเรียกว่า ปฐมพยาบาลด้วยนะครับก็จะอยู่ในส่วนของโซนฝั่งที่เป็น ป่ามหัศจรรย์เท่านั้นนะครับ นอกจากนี้ทั้ง2สาขานะครับ ก็มีการแสดงเขาเรียกว่าการแสดงม่านน้ำเหนือท้องฟ้าแสงสีเสียงสุดอลังการที่ชื่อว่า Imagica นะครับ เป็นการแสดงที่ทาง The Mall ได้ทีมงานระดับโลกนะครับ มาช่วยดูแลในเรื่องของการออกแบบฉาก นะฮะ คอนเซปต์ตัวการแสดงแล้วก็ในที่สุด มีการคัดเลือกนักแสดงหน้าใหม่ๆหลายคนครับ เพื่อมา สวมบทบาทต่างๆนะครับ ซึ่งถึงแม้ว่าตัวละครในการแสดงชุดนี้จะน้อยนิด แต่ว่า คุณภาพต้องมาเต็มแน่นอน ที่สำคัญเรื่องของเพลงประกอบทั้งดนตรีประกอบแล้วก็ตัวเพลงประกอบเนี่ยก็ได้นักร้องคุณภาพของไทยเรานะครับแน่นอนก็มีคุณโฟร์ทนฤมลนะครับคุณเม ทีเอ้ยคุณเมธวินคุณเมธวินนะครับ แล้วก็มีคุณ อารองข้อมูลคดี คุณปุ๊มนตรีเจนอักษรนะครับแล้วก็อีกหลายท่านมาช่วย ขับร้องเพลงประกอบการแสดงชุดนี้เป็นภาษาไทยนะครับแล้วทีนี้ยังได้ทีม วงออเคสตรานะฮะวงดนตรีออเคสตราเนี่ยมาเติมสีสันให้การแสดงชุดนี้นะครับมาบรรเลงเขาเรียกว่าอัดเสียงแล้วก็บรรเลง ทั้งในส่วนของดนตรีประกอบแล้วก็เพลงประกอบให้การแสดงชุดนี้เพิ่มความอลังการมากยิ่งขึ้น เพิ่มมีมิติแล้วก็รสชาติที่เป็นชีวิตชีวาของการแสดงนี้ให้ลงตัวมากที่สุดนะครับ การแสดง Imagica นี้เป็นการผนวกเรื่องราวในส่วนของสวนน้ำแล้วก็สวนสนุก Fantasia Lagoon ครับจะเป็นเรื่องราวของเจ้าชายอดัมครับ ที่ออกไปผจญภัยร่วมกับ บรรดาสมุนสรรพสัตว์น่ารักทั้ง 4 ตัวนะครับ ผจญภัยอันตรายต่างๆ เพื่อหาดาบทองคำเขาเรียกว่าดาบศักดิ์สิทธิ์ทองคำนั่นแหละ ดาบนี้แหละครับ เอาไว้ใช้ต่อสู้กับพ่อมดชั่วร้ายและปีศาจภูเขาไฟ เพื่อปลดคำสาปร้ายของเจ้าหญิงแสนสวยนะครับ เพื่อกอบกู้ อาณาจักรดินแดน Fantasia Lagoon ให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งนะครับ ก็เป็นการแสดงที่มีความยาวเพียงแค่ 30 นาทีนะครับ แต่ว่าความยิ่งใหญ่ตรงนี้นั่นครับ เรื่องเทคนิคพิเศษอะไรต่างๆ จัดเต็มสมกับเป็นที่สุดการแสดงที่แน่นอนครับว่าช่วงเย็นๆค่ำๆแบบนี้แหละ หลังจากที่เล่นน้ำเสร็จเนี่ยก็มาดูการแสดงสนุกๆกันได้นะครับ ปัจจุบันนี้ Fantasia Lagoon ก็พลิกโฉมจากความเป็นแฟนตาซีเทพนิยายมาสู่ความเป็นสวนสนุกในสวนน้ำในสไตล์ของ Beach Resort นะครับซึ่งเป็นการปรับโฉม renovate ใหม่ของ Fantasia Lagoon มาตั้งแต่ปี 2554 55 แล้วนะคะแล้วก็มีการ renovate ปรับโฉมกันไปเรื่อยๆจนมาถึงเวอร์ชันล่าสุดนี่แหละนะครับที่เรียกได้ว่า renovate ทั้ง 4 สาขาเลยนะก็คือทั้งสาขาเดิมที่เปิดมาตั้งแต่วันแรกๆเลยนั่นคือบางแคบางกะปิ แล้วก็ที่มีการปรับเพิ่มเติมก็คืองามวงวานก็ปรับโฉมใหม่แล้วก็สาขาโคราชที่เพิ่งจะปรับ renovate กันได้ไม่นานนี่เองนะครับ นอกจากความเปลี่ยนแปลงของ Fantasia Lagoon ในยุคใหม่ที่เน้นความเป็นบีชรีสอร์ทมากขึ้น อุปกรณ์เครื่องเล่นต่างๆ ก็มีมากมายเพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นกัน และที่สำคัญนะครับ ก็มีการปรับโฉมในส่วนของโซนที่เป็น Fantasia Stage จากที่เป็นการแสดงสุดอลังการ Imagica ที่หลายคนคุ้นเคยกันดีเนี่ย ให้กลายมาเป็นโซนพื้นที่สำหรับการจัดงานอีเวนต์ต่างๆนะครับ แล้วก็การแสดงพิเศษพิเศษที่ทางเดอะมอลล์จัดขึ้นในทุกช่วงโปรแกรมพิเศษไม่ว่าจะเป็นช่วงปิดเทอมช่วงซัมเมอร์แล้วก็ ช่วงเทศกาลต่างๆ ก็จะมีอยู่ในนั้นด้วยนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับอย่างที่ผมบอกไปครับ Fantasia Lagoon เปิดทำการทั้ง 4 สาขาแล้วครับนั่นก็คือทั้งเดอะมอลล์บางแค บางกะปิ งามวงวาน แล้วก็โคราชนะครับ ใกล้ที่ไหนไปกันได้ ยิ่งช่วงนี้คลายล็อกกันแล้วก็ไปเล่นน้ำกันได้ไปสนุกสนานกันได้นะครับ ใครที่เบื่อกับการอยู่บ้านก็ลองไปเล่นน้ำดูรับรองเลยนะครับว่าการเล่นน้ำนั้นจะนอกจากจะทำให้เราสดชื่นแล้วยังทำให้เรา ปลดปล่อยความเครียดออกมาให้กลับไปด้วยความสุขทุกครั้งที่คุณไปเล่นน้ำที่ Fantasia Lagoon นะครับ เขาบอกว่าเป็นบีชรีสอร์ทที่สนุกกันได้ทั้งครอบครัวครับ ตอนต่อไปนะครับจะเป็นเรื่องอะไรต้องติดตามกันแต่ถ้าใครอยากให้ผม ไปสรรหาเรื่องเล่าอะไรมาเล่าให้ฟังทั้งสิ่งของสถานที่บริการต่างๆ ที่คุณประทับใจชื่นชอบหรือพบเจอแล้วอยากจะมาเล่าให้ฟัง จะเก่าหรือใหม่ส่งมาบอกได้นะครับ เดี๋ยวจะเอ้ยไม่ใช่ส่งมาบอกสิต้องเรียกว่าพิมพ์คอมเมนต์กันมาตรงใต้คลิปนี่แหละนะครับ และเดี๋ยวมีเวลาจะ เข้าไปอ่านแล้วก็เอามานำเสนอให้ทุกคนได้ติดตามกันนะครับ และนี่คือเรื่องเล่าสิ่งเหล่านั้นใน EP นี้เจอกันใหม่ตอนหน้าครับ ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งช่อง Chomgundam Channel เพื่อไม่พลาดสำหรับ คลิปรายการใหม่ๆที่จะอัพลงในทุกสัปดาห์นะครับ ทั้งเรื่องเล่าสิ่งเหล่านั้น แล้วก็ Entertainment History ฝากไว้ด้วยนะครับ